คุณรู้ไหมว่าเหรียญ 5 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์มีปีที่เล่นกันสูงสุดถึง 500,000 บาท อยากรู้ไหมครับ ถ้าอยากรู้กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับฟังข่าวสารความเคลื่อนไหวจากช่องบรบือรักเหรียญด้วยนะครับ สวัสดีครับ FC ช่องบรบือรักเหรียญที่รักทุกท่านนะครับ ทั้งผู้ติดตามเก่าและใหม่สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะนะครับมาประกาศรับซื้อเหรียญ 5 บาทเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์นะครับ ตามที่ FC ทั้งทุกท่านนะครับได้เห็นอยู่ในคลิปเดียวนี้แหละครับ FC และนะครับ FC รู้ไหมว่านะครับเหรียญ 5 บาทนะครับแบบเนี้ยนะครับ FC เนี่ยแบบเนี้ยมีนะครับปีที่มีราคาสูงมากนะครับ FC ว่ากันว่าความหายากครับระดับ R4 กันเลยทีเดียวครับ FC ถ้า FC อยากรู้แล้วนะครับ FC ก็เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง FC ครับเหรียญ 5 บาทนะครับเรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์นะครับตามที่เห็นอยู่ในนะครับคลิปวิดีโอนี้นะครับ FC เป็นเหรียญ 5 บาทนะครับที่เรานะครับได้ผลิตออกมาใช้นะครับแทนเหรียญกระสาบชนิด 5 บาทแบบครุฑกลางครับ FC ปี 2525 นะครับซึ่ง FC ถ้าอายุราวๆสักประมาณนะครับ45 ถึงนะครับ45 ปีขึ้นไปครับ FC นะครับก็น่าจะได้เคยใช้นะครับเหรียญรุ่นนั้นอยู่ FC ครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ FC นะครับว่ากันว่าเหรียญนะครับที่หายาก FC รู้ไหมครับว่าเป็นปีพ.ศ.อะไรนะครับเป็นปีพ.ศ. 2529 ครับผม FC นะครับความหายากนะครับเป็นความหายากนะครับ FC ที่ยากมากระดับ R4 กันเลยทีเดียวครับ FC นะครับทำไมถึงว่านะครับความหายากระดับ R4 FC ครับมีหลายๆช่องครับ FC นะครับได้จัดลำดับเหรียญกระสาบนะครับของรัชกาลที่9เนี่ยนะครับและเหรียญ 5 บาทเรือสุพรรณหงษ์นะครับ FC ได้นะครับปี 2529 เนี่ยได้ถูกจัดนะครับอยู่ในลำดับที่ 1 ของเหรียญหายากที่สุดครับ FC ว่ากันว่าเหรียญที่เห็นในอินเทอร์เน็ตเหรียญที่เห็นในรูปต่างๆนะครับที่เราเจอนะครับในสื่อโซเชียลต่างๆนั่นนะครับอาจจะไม่ใช่เหรียญที่ถ่ายมาจากเหรียญที่แท้จริงนะครับ FC แต่นะครับ FC ครับถ้า FC ไม่มีเหรียญนะครับที่หายากก็คือปี 2529 ไม่เป็นไรครับมีปี 2530 และปี 2531 ครับตามที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ผมก็รับซื้อให้แล้วครับ FC โดยนะครับ FC ครับราคานะครับสภาพผ่านการใช้งานมาครับ FC ครับเหรียญปี 2530 ผมจะรับซื้อนะครับถูกกว่าเหรียญนะครับ5 บาทปี 2531 นั่นเองเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากระบวนการผลิตปี 2531 นั้นนะครับมีการผลิตนะครับน้อยกว่านะครับปี 2530 นั่นเองครับ FC ถ้า FC มีนะครับยังไงก็ลองแอดไลน์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น QR code FC ก็ส่งรูปมานะครับให้ผมประเมินราคา FC ครับราคานะครับสูงหรือต่ำหรือมากหรือน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับเหรียญด้วยนะครับ FC เป็นองค์ประกอบครับ FC ครับผม ก็นะครับฝากคลิปนี้นะครับไว้ให้กับ FC นะครับที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ถ้านะครับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ชอบคลิปนี้ก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่องบรบือรักเหรียญด้วยสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวอีกสักพักครับ FC มาพบกันในไลฟ์สดครับ สวัสดีครับ